สวัสดีจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะเด้อพี่น้องแม่มิลาบ่ได้ลงคลิปไปสองสามมื้อเนาะจ้ะเนาะแม่มิลายากเนาะจ้ะเนาะบ้านไกลหมอหมอก็คิดฮอดแม่มิลาเนาะจ้ะเนาะว่าบ่ว่างบ่ได้ลงคลิปแต่ว่าได้ส่งอันนี้ไปพี่น้องเด้อจ้ะเด้อของวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะจ้ะเนาะอันของฮานอยของวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ได้ส่งแบบนี้ไปวันที่ยี่สิบหกก็ได้ส่งไปเด้อจ้ะเด้อเข้าทุกมื้อแม่มิลาบ่ได้ลงคลิปกับเข้าทุกวันพี่น้องจะรู้เนาะพี่น้องหลายๆคนจะรู้เพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะของปกติคำนวณออกมาของวันที่ยี่สิบหกคำนวณออกมาก็ได้แบบนี้ถ้ามาลุ้นวันที่ยี่สิบเจ็ดก็สิได้ออกมาแบบนี้เนาะจ้ะเนาะออกห้าเจ็ดแปดหกสองล่างก็เข้าห้าเจ็ดแปดเนาะจ้ะเนาะดีใจนำพี่น้องทางกรุงเทพเด้อจ้ะเด้อเพิ่นจะได้ตัวนี้เด้อจ้ะเด้อเพิ่นจะได้สามตัวตรงๆเนาะเพราะว่าถ้าเลขหลักสิบชนจังสี่เพิ่นจะหมุนเอาในนี่เนาะมันก็ออกแบบนี้ของปกติของวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนากับเขาแม่มิลาบ่ได้ลงคลิปให้เด้อจ้ะเด้อแม่มิลาก็ยากเนาะจ้ะเนาะสำหรับพี่น้องทักไลน์มาบ่เห็นแม่มิลาอ่านไลน์หรือว่าบ่ได้ตอบไลน์เพราะว่าเครื่องมีไลน์กับเครื่องเฮ็ดคลิปนี่มันอยู่คนละเครื่องกันเด้อจ้ะเด้อบ่ค่อยได้เข้าไปในจุดนั้นเพราะว่าเครื่องนั้นเครื่องมีไลน์ก็เอาชาร์จตลอดเวลาเนาะจ้ะเนาะเอาปล่อยเน็ตนะจ้ะแม่มิลาก็บ่ได้เก่งโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องว่าแม่มิลาคือบ่อ่านไลน์มันบ่เด้งนะจ้ะเด้อไลน์มาบ่เด้งบ่เห็นหาเบิ่งบ่เห็นก็บ่ได้อ่านเนาะจ้ะเนาะอันนี้เฮามาลุ้นของวันที่ยี่สิบแปดเด้อจ้ะเด้อบ่มาเข้ากับพานละจ้ะ อันนี้ไปสี่น้อยเนาะจ้ะเนาะหลักสิบหลักน้อยหลักสิบได้ สองได้ศูนย์ได้เก้าหลักน้อยได้สามได้หกได้แปดแม่มิลาจัดวิ่งรูดที่สองกับสามตรงนี้เด้อจ้ะเด้อพี่น้องชอบวิ่งรูดที่ศูนย์กับหกก็ได้บางทีออกแบบนี้แบบนี้พอตัวชนหลายคือสองกับสามเนาะจ้ะเนาะ แคปหน้าจอตรงนี้จ้าจะเฮ็ดคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เฮ็ดคลิปก็คิดฮอดพี่น้องคือเก่า เฉพาะจิตจ้ะถ้าไปน้อยต่อน้อยก็สิเป็นประมาณนี้เฉพาะจิตพิเศษปกติ วี ไอ พี หลักสิบชนก็ตัดออกเนาะจ้ะเนาะพิเศษแม่มลาจะเอาปกติลงหลักสิบ ปกติหลักสิบได้ห้าได้หกได้แปดได้จ้ะเด้อ ได้ห้าได้หกได้แปด ปกติจะไป ปกติหรือว่า วี ไอ พี ก็ได้หรือว่าไปซีน้อยก็ได้นะจ๊ะเนาะส่วนมากจุดนี้จุดปลดล็อก ทุกวันนะจ๊ะปลดได้ทุกวันพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองกะได้ตัวเดียวกันหลักน้อยได้แปดได้เก้าได้ศูนย์จ้ะได้แปดได้เก้าได้ศูนย์ เขียนผิดพี่น้อง อันนี้ได้เก้าแล้วจะได้แปดเก้าศูนย์ ให้เวลาเฝ้าเนาะพี่น้องเนาะเวลาบ่หลายอันนี้ได้ห้าหลักสิบได้ห้าได้หกได้แปดคือจุดนี้พี่น้องแคปตรงนี้ไว้หลักน้อยได้แปดเก้าศูนย์อันนี้แปดเก้าศูนย์จะเขียนผิดจับคู่ได้เก้าคู่พอหลักสิบบ่ชนนะจ๊ะเนาะ อันนี้ วี ไอ พี พี่น้องไปน้อยตอนน้อยก็สิเป็นประมาณนี้อันนี้ปกติคำนวณมาจากเลขออกตัวบนนะจ๊ะเด้อหลักสิบได้ห้า ได้หกหลักสิบชนจะได้ห้ากับได้หกหลักน้อยได้ห้าหกเจ็ดจ้ะ ห้าหกเจ็ด เอาพี่น้องเอาเลขเบิ้ลจ้ะเลขเบิ้ลสองสองสามสามนะจะได้สองสองสามสามมาจากเฉพาะจิตไปได้ทุกตัวไปได้ทุกน้อยละพี่น้องว่าพิษว่าถือเนาะประเเหตุคลิปหลายวัน สองสองพิเศษชนอยู่ที่สองสองนะจ้ะอันนี้สองสองจากเฉพาะจิตสองสองจากพิเศษแปดแปดจ้ะแปดแปดจาก ตรงนี้จ้ะแปดแปด ห้าห้าหกหกจ้ะจากตรงนี้พี่น้องเลยห้าห้าหกหกบ่มักเข้ากับบ่ซื้อบ่มักเข้ากับพานเนาะจ้ะเนาะเป็นแนวทางกะสิประมาณนี้ล่ะ เอามื้อนี้ของวันที่ยี่สิบแปดถ้ารุ่นเบิ่งว่าสิเข้าบ่เนาะจ้ะเนาะแม่มลาก็ส่งทางไลน์ไปทุกวันละจ้ะพี่น้องขอมาทางไลน์ถ้าไลน์เด้งขึ้นแม่มลาเห็นแม่มลาก็ได้ตอบไปได้จะได้ก็ได้ส่งให้ถูกทุกวันที่แม่มลาหยุดไปพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองเฮาเฮ็ดได้ตัวเดียวกันคือเก่าเด้อจ้ะเด้อเพราะว่ามันเป็นสูตรที่อันเดียวกันหมดเนาะจ้ะเนาะสำหรับพี่น้องพี่น้องเขามาช่วงแม่มิลาหยุดไปสองสามมือพี่น้องก็เข้ามาซื้อสูตรเนาะจ้ะเนาะแพงบ่พี่น้องอ่าก็อยากรู้หลายๆคนเนาะจ้ะพันเดียวจ้ะพี่น้องพันเดียวแม่มิลาบอกเบิดทุกน้อยเพราะว่าส่วนมากจะเอาจุดนี้แล้วจะได้เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างของทุกน้อยจุดนี้หรือว่าจุดนี้เพราะว่าเป็นของปกติคำนวณมาจากเลขออกปกติเนาะจ้ะเนาะอันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติเลขล่างอันนี้คำนวณมาจากเลขออกตัวบนจ้ะเพราะว่าไปได้ทุกน้อย เอาประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้องขอเฮงปังๆเรื่อยๆเจอกันในคลิปเล่าของอ่าวันต่อไปนะจ๊ะเนาะแม่มลาจะเอาลงให้ของวันที่ยี่สิบเจ็ดกับเข่าแปดเก้าเก้าแปดนะจ๊ะเด้อพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองก็ได้ตัวเดียวกันหมด นะจ๊ะเนาะประมาณนี้จ้าเฮงปังๆเรื่อยๆขอบคุณที่เข้ามาชมพี่น้องบ่มาเข้ากับพานนะจ๊ะเด้อ ประมาณนี้จ้ารวยๆสวัสดีจ้า